สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการจับกระแสหุ้น ประจำวันอังคารที่ 6 มกราคม ขออภัยค่ะ ที่ 6 มีนาคม 2555 ค่ะ สำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้นะคะ ก็ ขายสุทธิค่ะ ลดลงนะคะ ปรับตัวลดลง 7.20 จุดนะคะ มูลค่าการซื้อขาย 25,238.99 ล้านบาทค่ะ โดยปิดตลาดอยู่ที่ระดับ 1,157.95 จุดนะคะ โดยนักลงทุนสถาบันค่ะ ขายสุทธิ 1,476.04 ล้านบาทค่ะ แล้วก็บัญชีบริษัทหลักทรัพย์นะคะ ขายสุทธิ 215.78 ล้านบาทค่ะ และนักลงทุนต่างชาตินะคะ ยังคงซื้อสุทธิอย่างต่อเนื่องค่ะ อยู่ที่ระดับ 1,833.27 ล้านบาทค่ะ และสำหรับนักลงทุนทั่วไปค่ะ ขายสุทธิ 141.46 ล้านบาทค่ะ มาทางด้านราคาขออภัยค่ะ มาทางด้านดัชนีดาวโจนส์วันนี้นะคะ เมื่อคืนนี้ค่ะ ปิดตลาดปรับตัวลดลง 14.76 จุดค่ะ ดัชนี NASDAQ นะคะ ปรับตัวลดลง 25.71 จุดค่ะ S&P นะคะ ปรับตัวลดลง 5.30 จุดค่ะ และนิกเกอินะคะ เช้านี้เปิดตลาดปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ 6.02 จุดนะคะ ด้านราคาน้ำมันค่ะ ปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.02 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ และค่าระวางเรือค่ะ ปรับตัวเพิ่มขึ้น 11 จุดค่ะ สำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในวันนี้นะคะ นายอภิสิทธิ์ ลิมธำรงกุลนะคะ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินค่ะ ก็คาดการณ์ว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยในวันนี้ค่ะ คาดว่าน่าจะเคลื่อนไหวในลักษณะผันผวนนะคะ เช่นเดียวกับตลาดหุ้นต่างประเทศค่ะ ซึ่งยังคงต้องติดตามความคืบหน้าของปัญหาเศรษฐกิจในยุโรปนะคะ ว่าจะมีปัจจัยใหม่เข้ามากระตุ้นบรรยากาศการลงทุนเพิ่มเติมหรือไม่ค่ะสำหรับกลยุทธ์การลงทุนในวันนี้นะคะ แนะนำให้ทยอยขายค่ะ เพื่อลดความเสี่ยงนะคะ โดยประเมินแนวรับไว้ที่ 1,150 จุด และแนวต้าน 1,165 จุดค่ะ และนี่ก็คือรายการจับกระแสหุ้นในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามได้อีกครั้งในวันพฤหัสหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ